ถ้าบอกว่านี่คือโรงเรียนที่มีความเป็นเลิศด้านหุ่นยนต์ คงยากที่คนทั่วไปจะทำใจเชื่อ ยิ่งถ้าบอกว่าเศษไม้ไผ่และวัสดุเหลือใช้เหล่านี้ คือวัสดุในการสร้างหุ่นยนต์ล้ำสมัย หลายคนคงไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ แต่ครูบ้านนอกคนหนึ่งสามารถสอนให้ลูกศิษย์บ้านนานำมาดัดแปลงสร้างหุ่นยนต์ราคาแสนประหยัดที่สามารถยืนหยัดอวดศักยภาพบนเวทีการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับประเทศได้อย่างไม่เป็นรองใคร
สวัสดีค่ะแพรนะคะ
สวัสดีค่ะอ้อนนะคะ วันนี้พวกเราอยู่ที่โรงเรียนมัธยมวานรนิวาสนะคะอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับครูดีเด่นในดวงใจของระดับสพฐนะคะ แล้วก็เป็นครูขวัญศิษย์จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีของระดับประเทศนะคะ แล้วก็เป็นครูของแผ่นดิน ซึ่งมี สิบ คนในระดับประเทศนะคะ แล้วก็มีรางวัลอีกมากมายนะคะ นอกจากรางวัลของคุณครูแล้วนะคะ ก็ยังมีรางวัลของลูกศิษย์ซึ่งครูได้มีการสอนมากกว่า สามสิบ ปีนะคะ
ค่ะอ่าสวัสดีคุณครูอีกครั้งนะคะเอ่ออยากให้คุณครูช่วยแนะนำตนเองให้พวกเราได้รู้จักสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสืบศักดิ์ สวัสดิ์นะครับ ครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนมัธยมวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครนะครับ ก็เป็นครูที่สอนทั้งสองระดับคือทั้งม.ต้นและม.ปลาย เป็นคนพื้นเพที่อำเภอวาริชภูมินะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ก็เรียนจบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลสกลนคร แล้วก็เรียนต่อในชั้นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล หลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อทางด้านวิชาชีพนะครับ เรียนปวช ปวส สาขาไฟฟ้ากำลังที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเทคนิคขอนแก่น หลังจากจบปวสก็ได้มาเรียนครูที่วิทยาลัยครูสกลนครเอกอุตสาหกรรมศิลป์ ในระดับปริญญาโทก็เรียนการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ อันนี้ก็คือประวัติการศึกษาที่ที่เรียนมานะครับ
ครูช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าตอนสมัยเรียนค่ะครูได้ทำกิจกรรมหรือว่าได้รับรางวัลอะไรในสมัยเรียนนะคะ
อ๋อตอนตอนเรียนนะครับตอนตอนเรียนระดับประถมมัธยมก็จะมีกิจกรรมที่ผมสนใจอยู่คือวาดภาพอย่างเงี้ยผมก็ประกวดวาดภาพก็ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองแล้วก็งานปั้นก็เคยได้ที่สอง ตอนอยู่โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลแล้วก็ รางวัลต่างๆเหล่านี้มันก็จะเป็นรางให้เราได้สะสมไว้จนถึงเราเป็นครูเราก็ได้นำมาใช้อยู่มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นวงโยธวาทิตของโรงเรียนสกลราชนะครับแล้วก็พอมาเรียนปวชปวสก็จะมีกิจกรรมที่สนใจแล้วก็ไปออกค่ายกิจกรรมออกค่ายนะครับตั้งแต่ปวชปวสเลยก็ได้ได้ประสบการณ์ได้ ประโยชน์จากการออกค่ายนะครับตัวนี้คือ ประสบการณ์จากที่ ตั้งแต่เรียนครับตั้งแต่เรียน
อาชีพของครูเนี่ยค่ะเป็นอาชีพแรกที่ครูใฝ่ฝันหรือเปล่าคะหรือว่ามีอาชีพอื่นที่ ครูอยากจะทำก่อนที่จะมาประกอบอาชีพวิชาชีพครูคะ
อ๋อครับก็คือตอนแรกที่ไปเรียนช่างก็คืออยากอยากเป็นนายช่างอยากเป็นวิศวกร แต่ในพอเรียนไปแล้วเราเราก็เริ่มรู้ว่าในสายช่างเนี่ยก็จะมีครูช่างด้วย มีครูช่างด้วยก็คือจบ จบปวสปุ๊บแล้วก็ต่อทางด้านครูช่างก็สามารถเป็นครูช่างที่สอนในการอาชีพสอนในเทคนิคสอนอะไรก็เลย มาเรียนในระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูสกลนครเอกอุตสาหกรรมศิลป์ซึ่งเราก็ได้สอนงานช่างในโรงเรียนในโรงเรียนมัธยมนะครับอันนี้ก็คือ ตอนเรียนเสร็จแล้วก็พอได้มาเป็นครูก็มีความภาคภูมิใจมากในการได้ที่เราได้มาเป็นครูโดยเฉพาะสอนในโรงเรียนชายขอบตอนบรรจุแรกๆสอนในชายขอบนะครับก็เลย อันนี้ก็คือความประทับใจครับก็มีอาชีพก่อนพอจบปุ๊บก็มีอาชีพก่อนก็คือเป็นครูอาสาเป็นครูประจำกลุ่มของกศน ก็คือวันเสาร์อาทิตย์ก็จะไปพบกลุ่มซึ่งนักเรียนนักศึกษาก็จะมีความหลากหลายมีทั้งทำงานด้วยทั้งที่จบมสามหรือบางคน ขาดโอกาสไม่ได้จบมสามไม่ได้จบมหกหรือแม้แต่บางคนที่ไม่ได้จบระดับประถมศึกษาก็ได้สอนได้พบกลุ่มได้แนะนำจนบางคนก็สามารถ เรียนจบจนถึงขั้นปริญญาตรีแล้วก็มาเป็นครูอยู่จนทุกถึงทุกวันนี้ได้อันนี้ก็คือ ก่อนที่จะบรรจุก็คือเป็นทำหน้าที่เป็นครู ประจำกลุ่มของกศนครับ
และในส่วนรางวัลที่คุณครูได้รับค่ะมีรางวัลอะไรบ้างคะ
อ๋อรางวัลที่ที่ได้รับนะครับของระดับประเทศที่เพิ่งได้รับล่าสุดก็เป็นรางวัลครูขวัญศิษย์ของมูลนิธิรางวัลสมเด็จครูเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับก็เป็น รางวัลที่ภาคภูมิใจมากเป็นรายเป็นรางวัลที่ทางจังหวัดได้คัดเลือกคัดเลือกครูในจังหวัดแล้วส่งไปในส่วนกลางซึ่งรางวัลนี้รางวัล มูลนิธิเนี่ยจะมีประเทศระดับประเทศจะมีประเทศละหนึ่งคนเท่านั้นในสิบเอ็ด สิบเอ็ดประเทศก็จะมี หนึ่งคนแล้วคุณครูคนอื่นที่มี ผลงานดี มี ที่ น่าสนใจก็จะได้รับคัดเลือกเป็นมีครูลงมามีครูคุณากรครูขวัญศิษย์อย่างเงี้ยซึ่งผมก็ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์มาซึ่งเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจและอีกรางวัลหนึ่งก็คือสิบครูต้นแบบนะครับของ บี เจ ซี ซึ่งในปีนั้นก็จะมีแค่สิบคนที่ได้รับรางวัลนี้นะครับก็จะมี การมาติดตามการให้ทำกิจกรรมนะครับแล้วก็รางวัลของครุสภารางวัลของสพทเช่นรางวัลครูสดุดีรางวัลครูดีในดวงใจรางวัลครูผู้สอนดีเด่น สาระการงานอาชีพนะครับ หนึ่งแสนครูดี อันนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีรางวัลอีกอันหนึ่งซึ่ง ภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งก็คือผู้ทำคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษาแล้วก็ได้ได้รับรางวัลอันนี้ก็เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจครับ
โอ้ถือว่าอ่าคุณครูมีความสามารถและก็ได้รางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นอกจากที่คุณครูได้รับรางวัลแล้วยังมีนักเรียนอ่าที่คุณครูสอนแล้วก็ได้รับรางวัลนั้นมีอะไรบ้างคะ
อ๋อรางวัลของนักเรียนนะครับส่วนส่วนมากจะเป็นรางวัลที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนทางด้านหุ่นยนต์นักเรียนที่ผมสอนตั้งแต่โรงเรียนบ้านอินแปลงมาเลยก็จะมีผลงานทางด้านนี้ ชนะเลิศประเทศไทยแล้วก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่ต่างประเทศเกือบทุกปีจนนักเรียน ได้รับรางวัล เด็กที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้เข้ารับรางวัลกับท่านนายกรัฐมนตรี นะครับแต่ละสมัย อันนี้คือรางวัลที่เกิดขึ้นกับเด็กนะครับแล้วก็รางวัลงานศิลปะหัตถกรรมรางวัลในการไปแข่งขันรายการหุ่นยนต์ต่างๆซึ่งเด็กก็จะได้รับผลงานตรงนี้แล้วก็ได้ศึกษาต่อจากผลงานที่นักเรียนเขาได้ได้ทำส่วนมากจะเป็นหุ่นยนต์ด้านหุ่นยนต์
อืมค่ะอ่าส่วนตัวนะคะดิฉันอยากจะทราบมากเลยนะคะว่าอ่าปัจจัยอะไรที่ทำให้อ่าอ่าคุณครูนะคะมีผลสำเร็จอ่าประสบผลสำเร็จค่ะ
อ๋อปัจจัยที่ให้เกิดประสบผลสำเร็จนั่นก็คือเราจะเราจะต้องเอาใจใส่นักเรียนค้นหาตัว ตัวตนของนักเรียนให้เจออย่างเช่นนักเรียนตอนสอนที่โรงเรียนบ้านอินแปลงเนี่ย ก็จะค้นหานักเรียนในระดับม.ม.ต้นเพื่อที่เขาจะได้ศึกษาต่อจะได้ไปในทางที่ถูกบางคนจบม.สามไปเรียนสายอาชีพหรือบางคน เอ่อเมื่อค้นพบตัวเองแล้วไปเรียนสายสามัญอันนี้ก็คือ ที่ที่สอนโรงเรียนบ้านอินแปลงพอพอพอมาโรงเรียนมัธยมวานรเนี่ย เด็กจะกลุ่มเป้าหมายจะเปลี่ยนไปเด็กจะเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัย ก็คือเราต้องค้นพบหาวิธีการค้น พบตัวตนของเด็กให้ได้แล้วก็ ค้นหาศักยภาพของเขาแล้วก็ส่งเสริมเข้าไปบางคนอาจจะจบแค่ม สาม แล้วก็ไปเรียนต่อสายอาชีพแต่ส่วนมากของมัธยมวานรเนี่ยก็คือจบถ้ามาทำหุ่นยนต์เนี่ยก็จะไปทางวิศวะ ไม่งั้นก็คอมพิวเตอร์หรือครูคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ก็คือ ผลงานที่เกิดแล้วก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ให้สร้างให้เด็ก
ก่อนที่ครูจะมาเป็นครูนะคะ ก็ครูมีแรงบันดาลใจหรือว่าใครเป็นแบบหรือว่าเป็นแม่แบบให้ครูที่จะอยากมาเป็นครู
อ๋อลืมบอกไปว่าครอบครัวผมเนี่ยมีพี่น้อง มีสามคน พ่อผมก็เป็นครูแม่ก็เป็นครูคือเกิดมาจาก ครอบครัวที่เป็นครูก็ซึมซับตั้งแต่พ่อต้องไปสอนพ่อก็จบเทคโนโคราชพ่อสอนตัดเย็บเสื้อผ้าตอนเย็นผมก็จะได้ไปเจอกับพ่อไปบางครั้งผมก็ไปเรียนช่างซ่อมวิทยุไปดูเขาซ่อมมอเตอร์ไซค์แม่ก็จะสอนอาหารก็เลย มีความผูกพันกับการที่พ่อกับแม่ได้เป็นครูก็เลย เราเป็นครูก็น่าจะน่าจะโอเคนะครับอีกน้องสองคนก็ เป็นครูคนหนึ่งแล้วก็ทำงานประมงคนหนึ่งก็คือแรงบันดาลใจก็คือพ่อกับแม่นะครับในการที่เราได้เป็นครู
อ๋อ ครูมีวิธีพัฒนาศักยภาพหรือว่าพัฒนาตัวเองอย่างไรบ้างคะที่จะเป็นแบบแนวทางให้ครูท่านอื่น
อ๋อแนวทางพัฒนาผมผม คิดเสมอว่าเราอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ความรู้ตอนนี้ความรู้มีอยู่มีอยู่ทั่ว มีอยู่ในอากาศเราสามารถหยิบจับศึกษาหาความรู้ได้เราอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วศึกษาความรู้เพิ่มเติม เรื่องบางเรื่องนักเรียนเก่งกว่าเราก็มี
ค่ะ
นะครับอย่างเรื่อง ไอ ซี ที เรื่องโทรศัพท์นี่ลองไปถามนักเรียนเลย ตรงนี้ปุ่มยังไงลบยังไงลูกนักเรียนเขาจะตอบได้เขาจะคล่องกว่าเราแต่ถ้าเราทำตัวเมื่อไหร่เราทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเราจะไม่สามารถรับข้อมูลที่มีอยู่มากมาย เข้ามาได้แล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่ล้าสมัยไม่ทัน นะครับเพราะว่า ในยุคปัจจุบันถ้าเราไม่เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองบางอย่าง เราเราจะไม่ทันคนอื่นนะครับบางอย่างความรู้เราต้องค้นคว้าด้วยตัวเองก็แนะนำนักเรียนเสมอไปว่านักเรียนไม่ต้องรอให้ครูสอนนะบางอย่างนักเรียนสามารถค้นคว้าหาข้อมูลได้เองจากอินเทอร์เน็ตจากเพื่อน ก็ยกตัวอย่างเช่นอย่างครูเนี่ยไม่รู้ครูยังถามเธอเลย ครูไม่อายที่ว่าครูไม่รู้ครูก็ยังถามเธออันนี้ก็คือในยุคปัจจุบันนี้คุณครูต้องปรับเปลี่ยนตัวเองจากครูผู้สอนกลายเป็นผู้แนะนำชี้แนะ นะครับแหล่งเรียนรู้ที่ไหนบอกบอกเด็กๆส่งไลน์ไปบอกเขาว่ามีนั่นมีนี่มีกิจกรรมดีๆนะครับก็เป็นเป็นยุคใหม่แล้ว
ค่ะแล้วคุณครูมีนวัตกรรมอะไรที่จะมาใช้สอนนักเรียนคะในการทำหุ่นยนต์ค่ะ
นวัตกรรมในการทำหุ่นยนต์เนี่ยผม ใช้ ของของผมนะผมคิดเองไม่มีของคนอื่นผมสอนโดยไม่ต้องสอน
ยังไง
งงไหมครับสอนโดยไม่ต้องสอนคืออย่าบอกมาก สิ่งไหนที่ให้นักเรียนทำแล้วหนึ่งมันไม่เกิดอุบัติเหตุต่อเขามันไม่เสียหายต่อต่ออุปกรณ์มันไม่เป็นเรื่องเลวร้ายเราให้เด็กลงมือทำเลย ลงทำโดยตัวเขาเองเขาจะค้นพบข้อบกพร่องของเขาเอง นะครับบางอย่างเขาค้นพบอะไรใหม่ๆเราก็ได้ความรู้จากเขาด้วยนะครับเขาก็จะบอกครูครับผมคิดอันนี้ได้ครูครับผมอยากทำอันนี้เราก็ให้เขาทำได้เลยโดยเฉพาะตอนนี้ได้ห้องเรียนมาจะเป็นห้องสเต็มจากลาดกระบังที่ได้รับงบประมาณมาล้านกว่าบาทก็เด็กสามารถพัฒนาได้มีทั้งเครื่องปรินเตอร์ สาม ดี มีทั้งเครื่องเลเซอร์เมื่อเด็กคิดโปรเจกต์คิดชิ้นงานได้เขาก็สามารถลงมือทำได้เลยนะครับก็ก็จะประมาณนี้นะครับ
ครูมีเทคนิคการสอนยังไงบ้างคะเพื่อที่จะให้เด็กมีความสนใจ ในวิชา สอนนี้ค่ะ
อ๋อเทคนิคอย่างชุมนุมเนี่ยผมจะ เชิญชวน แต่ไม่ชักชวนนะเชิญชวน เด็กก็จะเดินเข้ามาก็คือ คนที่สนใจจริงๆมีเวลาเขาก็จะเข้ามาส่วนในในในรายวิชาที่สอนประจำอยู่แล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะทุกคนต้องเข้ามาเรียนก็จะแนะนำเขาว่าถ้าการเรียนในงานช่างเนี่ยเรียนไปเพื่ออะไรหนึ่งเรียนเพื่อใช้ในประกอบอาชีพสองใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นเรียนช่างไฟฟ้าต่อปลั๊กทำไมปลั๊กไฟตัวนี้ทำไมมันเปื่อยทำไมมันเสียหายเบรกเกอร์ตัวนี้ทำไมมันพังมันดีดกับ พัดลมตัวนี้มันเสียหรือยัง เราก็สอนเบื้องต้นซ่อมพัดลมหมุนออกยังไงเราจะเน้นว่าการสอนงานช่างเนี่ยสอนเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับอันนี้คือการสอนสอนงานช่างของผมนะครับส่วนเรื่องหุ่นยนต์ก็จะรับสมัครเด็กที่สนใจแล้วมีเวลาในการฝึกซ้อมฝึกสอนเด็กกลุ่มนี้ก็จะ ป้อน ความรู้พิเศษ จะฝึกซ้อมหลังเลิกเรียนจะไม่ไปรบกวนเวลาเรียนของเด็กแล้วก็เสาร์อาทิตย์หรือในวันหยุด นะครับก็ต้องคุยกับผู้ปกครองให้เข้าใจว่า ผมเอาเด็กมาฝึกวันนี้เป้าหมายคือแบบนี้จบม หก สามารถส่งรุ่น portfolio เข้ามหาวิทยาลัยได้เลยอย่างปีนี้เด็กๆม หก ก็ได้มหาวิทยาลัย สามสี่ มหาวิทยาลัยแล้วได้แต่วิศวะทั้งนั้นเลยนะครับ
สุดยอดมากเลยนะคะ
ค่ะ อ่าแล้วครูมีวิธีการสอนไงบ้างคะที่แบบว่ามันจะมีการชุมนุมใช่ไหมคะชุมนุมก็คือจะเป็นชุมนุมของแต่ละคนใช่ไหมคะ
แต่ครูแต่ละคน
ใช่ค่ะก็คือครูมีวิธีการสอนไงคะเวลาที่แบบว่าสอนแล้วเด็กไม่มีความสนใจแบบหยอกล้อเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครูมีเทคนิค
อ๋ออันนี้มัน เป็นข้อตกลงตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเมื่อเดินเข้ามาห้องหุ่นยนต์เนี่ย หนึ่ง โทรศัพท์เราจะไม่เอามาเล่นเกมถ้าจะโทรศัพท์หรือมีคนโทรมาเราก็ออกไปรับข้างนอกคืออยากให้เด็กบอกเด็กว่าในหนึ่งชั่วโมงหลังเลิกเรียนเนี่ยอยากให้ทุ่มเทกับ หุ่นยนต์นี้ส่วนหลังนั้นหนูจะเล่นหนูจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้แบ่งเวลารู้จักแบ่งเวลาให้เป็นให้ลดเวลาเล่นของตัวเองลง จากบางคนเคยเล่นตั้งแต่สี่โมงเย็น เริ่มเล่นไปเลยจนถึงทุ่มหนึ่งเราก็ลดเวลาเล่นในสองชั่วโมงหลังเลิกเรียนนั้นมาฝึกซ้อมหุ่นยนต์มาเขียนโค้ดไหมมาลองเขียนโปรแกรมดูไหมว่าเราชอบไหม นะครับก็ก็แบบนี้นะครับก็คือ คุยกันก่อน คุยกันก่อนครับ
อ๋อ ก็จะมีวิธีการตกลงกัน
ตกลงกันก่อนครับส่วนมากใครที่ ทำไม่ได้ทำตามระบบนี้ไม่ได้เขาก็จะไม่เข้ามา หรือเขาเข้ามาลองดูแล้วเขาไม่ใช่เขาเขาก็จะบอกครูครับผมมีกิจกรรมอื่นสนใจบางคนสนใจกีฬาบางคนสนใจดนตรีแต่ก็จะแนะนำเด็กๆเสมอว่า ลองเอาตัวนี้เป็นความสามารถพิเศษดีไหมจากที่เราเรียนได้เกรดดีๆแล้วเราเอากิจกรรมหุ่นยนต์งานช่างพวกนี้เป็นกิจกรรมที่ เป็นเสน่ห์ให้กับตัวเองบางคนเหมือนเล่นดนตรีเป็นใช่ไหมครับดีดกีตาร์เป็นมันเป็นเสน่ห์
ค่ะ ค่ะ
แบบหยิบกีตาร์ขึ้นมาแล้วเล่นได้เลยอย่างหุ่นยนต์ถ้าเราไปเรียนตอนนี้ในปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยต้องการเด็กที่ เรียนได้ด้วยเรียนดีด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยนะครับเนื่องจากปัจจุบันนี้เป็นระบบอัตโนมัติหมดแล้วเป็น เอ ไอ หมดแล้วครับ
ในส่วนของปรัชญาค่ะอ่าอยากทราบคุณครูว่าคุณครูนำปรัชญาอะไรมาใช้ในชีวิตประจำวันทำให้คุณครูมีอ่าผลงานและก็ประสบความสำเร็จในชีวิตคะ
ผมก็ไม่มีนะไม่มีปรัชญาแต่เหมือนมันจะแทรกอยู่ในชีวิตเราก็คือไม่มีความสำเร็จใดๆที่แบบ ไม่ได้มาง่ายๆถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจถ้าคุณไม่ทุ่มเทกับงานชิ้นนั้น นะครับก็เลยก็เลยไม่ค่อยมีปรัชญาอะไรแบบบางคนก็จะมีปรัชญาเนาะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมเหมือนไม่มีปรัชญาหรอกแต่มันจะอยู่ในในชีวิต
ค่ะแล้วคุณนอกจากที่คุณครูได้รับอ่ารางวัลมากมายหลายรายการแล้วนะคะคุณครูก็ยังได้ไปออกรายการดังๆหลายรายการอย่างเช่นคนค้นคนด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะขอสัมภาษณ์
อ๋อ หลังจากที่ ผมพานักเรียนแข่ง รางวัลแข่งหุ่นยนต์เนี่ยจนได้รับรางวัล เยอะแยะมากมายในประเทศไทยทางรายการทีวีบูรพาเขาก็ มาติดตามลองดูว่าทำไมโรงเรียนเล็กๆโรงเรียนบ้านอินแปลงของอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครเนี่ยทำไมถึงได้แชมป์ประเทศไทยเกือบทุกปีและได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่ต่างประเทศเขาก็เลยมาถ่ายทำมาอยู่ด้วยสามวันนะครับก็เป็นรายการคนค้นคนนะครับออกทางช่องเก้าในปีปีห้าเก้านะครับตอนนั้นก็เขามาถ่ายทำติดตามถ่ายตั้งแต่ชีวิตความเป็นอยู่ของครูกับนักเรียน ครูกับนักเรียนอยู่ยังไงครูสอนนักเรียนยังไงสอนเด็กยังไงอยู่กินยังไงเพราะว่าเวลาผมเอาเอาเด็กมาซ้อมเนี่ยจะมาซ้อมที่บ้าน เอามาเลี้ยงที่บ้านมาทำกับข้าวให้เขาก็มีหน้าที่ซ้อมก็ซ้อมไปนะครับแล้วก็ตามไปถึงสนามแข่งขันแล้วก็ไปถ่ายทำจน แข่งขันเสร็จจนได้รับรางวัล พอดีช่วงนั้นเขาอยากออกรายการเขาก็เลยตัดตัดจบตรงนั้นแล้วก็เอานำไปออกรายการให้คนทั้งประเทศได้ชมซึ่งที่จริงเขาอยากตามไปถ่ายทำที่ต่างประเทศเพราะตอนนั้นโรงเรียนเราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่อินโดนีเซียแล้วก็หลังจากคนค้นคนออกรายการปุ๊บก็มีทีวีหลายๆช่อง ที เอ็น เอ็น มั่ง รายการต้นกล้า มั่งก็มาขอถ่ายทำการ การจัดการเรียนการสอนทางด้านหุ่นยนต์
ขอครูช่วยแนะนำ วิธีสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้คนรุ่นใหม่ที่มีความต้องการอยากมาเป็นครูเนี่ยค่ะครูมีวิธีแนะนำหรือสร้างแรงบันดาลใจยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ก็อยากจะแนะนำนะครับ ลูกๆนะครับที่อยากมาเป็นครูหรือคน ท่านอื่นๆที่อยากมาเป็นครูนะครับคืออาชีพครูเนี่ยถ้ามาเริ่มต้นเลยเนี่ย ไม่รวยนะครับใครอยากบอกว่ามาเป็นครูแล้วรวยไม่รวยนะครับมันเริ่มต้น เงินเดือนไม่เยอะนะครับแต่ถ้าอยากอยากรวยอย่ามาเป็นครู นะครับเพราะมาเป็นครูนี้ต้องเสียสละเสียสละทุกอย่างทั้งแรงกายทุนทรัพย์ทุกอย่างถ้าเราทุ่มเทกับ กับลูกศิษย์ลูกหาเราแล้วเรามีความสุขก็อยากให้ทำอยากให้ทำตรงนั้นคือทำยังไงก็ได้ทำงานแล้วให้มีความสุขสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับคนทำคิดเสมือนว่าลูกศิษย์ที่เราสอนนั้นเป็นลูกเราถ้าลูกเราได้ดีเราจะมีความสุขขนาดไหนลูกเราประสบผลสำเร็จเราจะมีความสุขขนาดไหนนะครับถ้าเรายังคิดว่านั่นคือไม่ใช่ลูกเราเป็นเด็กคนอื่นเราจะ ไม่ตั้งใจสอนเขาเราจะไม่ใส่ใจเขาแต่ถ้าเราคิดว่าเด็กชายคนนี้เด็กหญิงคนนี้ เป็นเหมือนลูกเราเราจะใส่ใจเขาในการสอนจะตั้งใจสอนจะอยากหวังให้เขาเป็นคนดีหวังให้เขาได้ประสบผลสำเร็จในการเรียนในการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปนะครับก็เลยอยากอยากฝาก คนที่จะมาเป็นครูนะครับก็ต้องมีข้อนี้ด้วยนะครับถ้าจะมาเหมือนว่าอยากรวยอาชีพครูไม่รวยนะครับแต่รวยลูกศิษย์รวยอย่างอื่นนะครับมีความสุขนะครับมีความสุขในการในการได้สอนนะครับ